พ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะมื้อนี้กะพาน้องลิตามาไหว้ปู่จ้า
อืม
เทิงเบิกทรัพย์ฝันดีดีเป็นตาเลขถืก
ครับ
ก็เลยว่าสิให้น้องลิตาถามปู่ให้เนาะค่ะ เดี๋ยวอันสีอันนั้นเด้อพี่น้องสิเว้าความฝันก่อนเดี๋ยวจังสิให้น้องถามเนาะอีหลาถามปู่ให้
อืม
แม่เบิกทรัพย์ได้บ่ลูก
ได้จ้ะ
อยากรู้ว่าเลขมันสิเข้าบ่เข้าน่ะแหม
จ้ะ
เออให้น้องถามให้เด้อพี่น้อง
ครับ
ก่อนอื่นก็เป็นหยังคือว่าจังซั่นเพราะว่ามื้อวานมื้อก่อนอีหลาฝันว่าตำลาวนี่เอาน้ำไผก่อปู่มาเข้าฝัน
เอากับแม่เบิกทรัพย์จ้ะ
อ๋ออีหลาบ่ไหวติลูก
จ้ะ
อีหลาบ่ไหวเพราะว่าอีหลาเอาแต่รัฐบาลไทยก็เมื่อยแล้วเนาะ
ครับ
ให้เอานำแม่เบิกทรัพย์ว่าซั่นเพิ่นฝันน่ะเบิกทรัพย์ก็ฝันว่าได้ลงน้ำไปเก็บดอกบัวได้ดอกบัวขึ้นมาสามดอก
ครับผม
ตั้งแต่ฝันหั่นน่ะมันสิเลขมันสิถูกสูงว่าสูงว่าเลยตำลาวคิดว่ารัฐบาลไทยกะสิถูกสิมาอีกเด้ในใจว่าเนาะฝันเที่ใดมันถูกเลขพี่น้อง
อืม ครับผม
ก็เลยว่าอยากให้น้องตาถามอยู่เดี๋ยวสิจุดธูปจุดเทียนเนาะ
ครับ
บาดนี้มาฝันซื้อเลขตัวนี้แหมซื้อทะเบียนรถเก้าศูนย์เจ็ดแปดฝันว่าเขามาเปลี่ยนรถให้ใหม่คันละเจ็ดแสนว่าซั่นก็เลยขาย เขาเสียป้ายแดงให้เขาแล้วยกล้อขึ้นทั้งสี่ล้อเนาะที่จำกันได้เนาะเขาละถอดล้อออกหมด เอฟ ซี บางคนว่าจะไม่มีศูนย์
ครับ
แต่บางคนว่าสี่ศูนย์เพิ่นว่า
อื
ก็เลยไปหยิบลอตเตอรี่มาสี่ศูนย์พี่น้องละคืนที่เอามานะฝันว่าได้จับกบอยู่เบิดคืนจับกบ
ม ครับผม
จับแล้วก็หักขาใส่ใส่ถุงหิ้วนะไปกับแม่ แม่ก็ว่ากบบ่มีไปเอาอยู่หน้าเจ้าของ มีเลยว่ามันดีอยู่นำอันใต้ดินแล้วก็ใต้อันเหอะไม้ว่าซั่นบ่มีเพิ่นว่าก็เลยจับกบหักใส่หักใส่มี เอฟ ซี ที่มาถือตำลาวทุกงวดนะเบิกทรัพย์ให้ซื้อเจ็ดห้าเก้าเด้อคันฝันแบบนี้มันสิแตกสามโตเพิ่นว่า
อืม
อันนี้ฝันรอบสองนะจ้ะ
ครับ
บัดที่นี่ก็เลยไปไหว้ย่าตะเคียนไหว้ย่าตะเคียนมื้อนี้ล่ะสิมีเลขย่าตะเคียนเพิ่มมาตัวหนึ่งพอไหว้ย่าตะเคียนแล้วย่าเพิ่นละซูนเป็นอยากอ้วกอยากฮาก
ครับ
ก็เลยไปขอเลขเพิ่น ก็กลับไปรอบสองได้จังขอ ตะเคียนต้นนี้อายุสองร้อยกว่าปี ก็รอบที่สองนี่กลับไปขอ เขาเอิ้นอัน เอามาจากห้วยอิหยังก็ฮือจำบ่ได้อะ
ห้วยอะไรไม่รู้ครับ
ห้วยอิหยังวุทางขอนแก่น
ห้วยเสือเต้นอะไรนี่แหละ
ห้วยเสือเต้นพี่น้อง คันอยู่เขตนั่นสิฮู้เนาะ
ครับ
อายุสองร้อยกว่าปี ไปรอบสองบาดมื้อนั้นตั้งใจไปกราบ ก็เลยซูนอีก ฮ้องอึกอากอึกอากขึ้นอีกเป็นบ่เป็นตาอยู่ก็เลยขอโชคขอลาภขอไปปลดหนี้ปลดสินเด้อย่าตะเคียนคันถึกสิเอาชุดไทยมาถวาย แป้งหวีเครื่องแต่งตัวสวยๆย่าเพิ่นน่ะขอลิปสติกสีแดงเพิ่นว่า ขอให้ลูกถูกเลขแน่เด้อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่นน่ะซูนสิออกหม้องใดก็ให้ซูนคิงว่าซั่นย่างอ้อมท่อนตะเคียนนั่นไปซูนอยู่หม้องหนึ่งเลยเอาแป้งลูบ ปรากฏว่าเลขขึ้นมาบ่มักซั้นเดียวบาดนี้ เลขสิบหกพี่น้อง คือเป็นจั่งซั้นน้อซั้นดอกเลขตัวนี้คือบ่มัก
อื ม สิบหกตัวเดียวเลยเหรอครับ
โตเดียวนี่ล่ะ แต่ว่ากันก็คือสิบเก้าหั่นล่ะ
อื
กันมาเนาะ
ม ครับ
แต่ว่าสิบหกตัวเดียวท่อนตะเคียน แล้วก็ลูบไปอีกสามตัวเป็นสองแปดเก้า
อืม
นี่เลขแม่ตะเคียนนี่สิขีดเส้นใต้ไว้เป็นเลขเพิ่นมาซูนเข้าไป
ครับ
เลขฝันน่ะมักหาเก้าพี่น้อง แต่ว่าเบิกทราบกัน คิดว่า ระวังหกแปด สิมาหรือสิบ่มา ส่วนเลขฝันว่า เขาเปลี่ยนรถให้เขาถอดล้อนะทะเบียนเก้าศูนย์เจ็ดแปด
ครับ
คือเลขอยู่ในนี่บัดนี้ สีถามให้น้องลิตาถามปู่ให้จังเด้
โอ้ จะให้น้องลิต้าถามให้
ว่ามันสิมีตัวขาวบ่แต่เบิกทรัพย์สิวงไว้เฉพาะตัวเน้นตัวมากเด้อ เดี๋ยวเราจังเบิ่งใกล้ๆเนาะ
ครับ
ว่ามีตัวใดแน่บัดนี้สิจุดธูปขึ้นเทียนซะแล้ว ถามปู่ถามย่าซะแล้วบัดนี้
ครับผม เอามา
อืม จุดเดี๋ยวจุดเทียนก่อนเนาะ
ครับ
ให้สิให้อีหลาถาม มันเป็นตาเขาบ่แม่เบิกทรัพย์คือฝันคืออยู่เนาะน้องตา
จ้ะ
ส่งฝันดีอยู่ มื้อนั้น
ยาวเลยนะ
จ้า เพราะว่าน้องจะถามแล้ว
อืม
แล้วก็ขึ้นธูปจักก่อนบอกปู่สักก่อนสิให้อีหลาถามเด้อปู่
ครับ
มื้อนี้ย่าเอ้ย เพราะว่าเบิกทรัพย์ต้องบอกปู่บอกย่าก่อนเด้ เดี๋ยวอัน คันถามโลดก็ย้านน้องแพ้เนาะ
ครับ
เพราะว่าน้องยังเด็กน้อยอยู่สามสี่ห้า แปดเก้าเฮ้อเสียงหยังบาดนี่เสียงคือคนเว้าแท้
เสียงหมา เสียงหมา
เต้ นั่น
อืมตีอย่าเพิ่งโทรมาเด้อ
เอฟ ซี บ่โทร เดี๋ยวสิเฮ็ดลงให้เบิ่งเนาะคัน กดว่างให้แน่โอ้ปอ ให้กีฬาพนมมือบัดนี้ สาธุสาธุปู่เอ้ยย่าเอ้ยลูกหลานพาน้องดีตามาถามปู่ถามย่า อย่าให้ปู่ย่าได้โกรธได้เคืองอย่าได้ให้เป็นกรรมเป็นเวรลูกหลานเด้อลูกหลานอยากรู้ว่าเลขที่ลูกหลานฝัน มันสิมีโตเข้าโตถือโตแม่นบ่ คือฝันดีแท้มันสิถือบ่สันเดสิให้หลานน้อยของปู่ของย่าน่ะถามให้สันเด สาธุ อย่าว่าลูกว่าหลานเด้อคันแม่นก็ให้ลูกให้หลานฟังฟัง เอา อีหลาถามเบิ่งดูหั่นนี่ ให้อีหลาถามปู่ถามย่า ให้แม่สิถือไว้ ให้ถามปู่กับย่าว่าอั่นเลขแม่เบิกทรัพย์สิถือบ่เด้อ เดี๋ยวสิรอคำตอบแล้วพี่น้องบาดนี้
ถามได้ลูก
อีหลาถาม ให้เพิ่นมีสมาธิถาม
ปู่ย่าตายาย เริ่ม เลขแม่เบิกทรัพย์สิถูกอีหลีบ่จ้า ปู่บอกว่าถูกอยู่จ้า
โอ้ถือถือสามตัวหรือสองตัวละอีหลา
เดี๋ยวอีหล่าฟังก่อนเด้อจ้า
ลองฟังเบิ่งก่อนเนาะ
สองตัวจ้ะ
สองตัว
จ้า
เออบาทนี่
โอ้
เลขแม่เบิกทรัพย์สิถือสองตัวพี่น้อง แท้บ่
ปู่ว่าแท้จ้ะ
โอ้ตีอีหลา
จ้ะ
เดี๋ยวแม่เบิกทรัพย์เบิ่งก่อนบาทนี่
อืม
แม่เบิกทรัพย์เบิ่งก่อน โอ้มันสิมีตัวถือบ่ แต่ว่าเขียนไว้หลายคู่เลยมีทั้งเลขฝันเลขงาตะเคียน มันสิเข้าเลขฝันหรือเข้าเลขงาตะเคียนอีหลาถามแน่ลูก
เข้าเลขฝันจ้ะ
โอ้เลขแม่เบิกทรัพย์สิเข้าเลขฝันปู่สิให้ถือแค่ตัวก็ลูก
โอ้
สองตัวจ้ะ
สองตัว โอ้คักบ่บาดนี้
โอ้วันนี้พาลิต้ามาหาปู่
อืม ชอบตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะมื้อนี้น้องว่าแม่เบิกทรัพย์สิถืออยู่สองตัวในนี้